วัสดีค่ะ ฟาร์มบ้านนาพาสมบูรณ์นะคะ วันนี้จะพามาดูอินทผลัมนะคะ ของเราลูกใหญ่ ๆนะคะ ปีนี้ออกเยอะมากค่ะ ตามมาดูเลยนะคะ น่าจะประมาณ100 กว่าต้นนะคะ ดกมาก ต้นนี้ดกมากค่ะ ตามมาเลยนะคะ ต้นนี้ก็ดก ดกทุกต้นเลยนะคะ ปีนี้ออกเยอะ ออกเยอะกว่าทุกปีค่ะ ออกเยอะกว่าทุกปี สั่งจองได้เลยนะคะ คนจองไว้ก็เยอะแล้วนะคะ คนสั่งจองก็เยอะแล้ว รับประกันคุณภาพนะคะ หวานกรอบอร่อย ถ้าไม่หวานนี้ไม่รับเงินนะคะ สวนนี้ มาตัดเอาที่ต้นเลยนะคะ สดๆ จากต้นค่ะ ดูรอบนั้น ออกหมดเลย อยู่ฝั่งทางนู้นก็มีประมาณ100 กว่าต้นค่ะ เชิญสั่งจองไว้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ